สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนสบายดียามบายๆพี่น้องเนาะพบพ้อกันกับช่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็พามา เบิ่งรถเกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ รถเกี่ยวข้าวรถดูดข้าว รถมาแต่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาใช้งานอยู่ฝั่งลาว โอ้โหลงงานแล้วนะพี่น้องเอ้ย โอ้ รถดูดรถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย โอ้ มันจะตัดไปได้เนี่ย โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย ตุ๊ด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 ลงงานแล้วพี่น้องลงงานแล้ว โอ้คักขนาดเลย แบบปั้นพร้อม ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ โหยาวพี่น้องเอ้ยโห โอ้คักขนาด ให้ใหญ่บ่ย่านพี่น้องเนาะเพิ่นว่าย่านแต่ให้น้อย กับให้มีต่อ โอ้ไล่กบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้คักอะไร เดี๋ยวเพิ่นเลาะมาพี่น้องเนาะเบิ่งนำกัน รถเกี่ยวข้าว หรือว่ารถดูดข้าวพี่น้องเนาะ เขาว่านตัวนี่โอ้เขานึกว่าเขาอัน เพิ่นดำได้เพิ่นว่านเอาตัวนี่หน้าเสี่ยวน้องมินี่พี่น้องเอ้ย โอ้สุดให้เลย แต่สิโง่จังไดบัดนี่ โอ้ ลุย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  กระสอบละหกสิบห้าบาทเนาะพี่น้องเนาะ แต่เก่า กระสอบละหกสิบ ปีนี้ขึ้นห้าบาทสอบหกสิบห้าบาท โอ้ ครับนี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห แน่นอนแน่นอนพี่น้องเนาะ โอ้ ตัวเครื่องกับบริตั้มแห้งพี่น้องเนาะ คักอยู่ได เออ น่าสนใจอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ อืมอืม โอ้พี่น้องเอ้ย รวดเร็วทันใจ รวดเร็วว่องไวทันใจพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าว่านเพิ่นก็เป็นซ้ำหน้าเกี้ยวพี่น้องเอ้ยเอ้ยซ้ำหน้าดำ งามซ้ำกันกับเฮาดำเอาเลย เออคักอะไร เทียมรถเกี่ยวรถดูดนี่ให้ใหญ่บ่ย่านพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ เพิ่นย่านย่านแต่ให้น้อย ย่านแต่หน้าให้น้อย ให้ใหญ่บ่ย่าน ย่านแต่หน้าให้น้อยเพิ่นว่า โอ้โหโอ้โห จวดจ้าพี่น้องเอ้ย พอดีใส่พี่น้องเอ้ยรุ่นนี่ซ้ำในแถวบ้านเฮา ราคากับบ่แพงเวอร์ สำหรับผู้เพิ่น เงินหลายก็พอซื้อมาใส่ออกงาน หากินได้พี่น้องเนาะ โอ้ หากินได้หากินได้ ไวพี่น้องเนาะ งานไว ย่านแต่ให้หน้ามีต่อคนว่า จวดจ้าด ฮะ เหียอยู่ก็ได้ธรรมดา ลุยๆๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย ไปสองสอบเลยพี่น้องให้นี่ โอ้คน เฟืองออกน้ำหลังเลย ยังไง กบ โอ้ เออ มีหอดกบพี่น้องเอ้ย อืม รวดเร็วทันใจ โอ้ อืม รถดูดเขาพี่น้องเนาะ โอ้ผู้นั่งมัดกระสอบกระคักอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้คักขนาด เออ สามคนทีมงานเพิ่น แป๊บเดียวแป๊บเดียว แล้วพี่น้องเอ้ย มาเลย ให้ใหญ่เพิ่นบ่ย่านเพิ่นว่า ย่านก็คือให้มีต่อ น้ำก็บ่ย่าน ย่านแต่ให้มีต่อครับ ให้มีอัน โอ้คุบกบเลยนะ ทันบ่เด้ <laughs> คุบกบ ปึ๊บ <laughs> โอ้ได้บ่เด้อ พี่น้องเอ้ยไปเราไปไล่คุบกบก่อน โอ้เอาท่าอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ประหยัดกว่ากันพี่น้องเนาะรุ่นนี้เพิ่นว่า ประหยัดกว่าเฮาจ้างคนเกี่ยว ประหยัดกว่า เพราะว่า ไล่เขาสอบละหกสิบห้าบาท เฮาจ้างคนเกี่ยวว่าในสมมติว่าได้ร้อยสอบร้อยสอบก็จ้าง ได้หกร้อยพี่น้องเนาะโอ้ได้กบเลยพี่น้องพูโอ้ ร้อยสอบกับหกร้อยห้าสิบได้กบโอ้มานเด้อ มานเลยเนี่ย เลยพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งเบิ่ง โอ้เพิ่นเอาเขาลงเลย เออหมานกบหมานกบ สาม
เอ้
เออ
ได้แต่เงินได้นี่เนาะได้เนื้อกินเนื้อเพาะ
ได้แนวกินแรงพร้อมเพิ่นก็ได้ บ่ได้แต่กบเออบ่ได้แต่เงินได้เพิ่นนะ กบก็ได้แนวกินก็ดีเพิ่นว่า โอ้คักคักคักพี่น้องคัก เขาว่านก็คันได้ซ้ำนี่เฮาว่าพอว่านอยู่ได้แม่พึ่งเอ้ย
ว้ายังว่ากันกันยังว่า
อือ คักอยู่เบิดผู้จักสอบนาตรงนี้
สิบสอบได้ละ
เออ โอ้มันก็แม่นแล้วเนาะหน้าบักหลายๆ เขตหัวนั่นล่ะวะ
นี่หัว
บ่ได้ทางนี้ทางนี้ก็แม่นหัวนี่บ่
บ่เขาประลานเด้นะแถวนั่นนะทางเขาน่ะผูก
ฮะ
แถวตัวนั้นทางเขา
เขตบ่ได้เกี่ยวนี่ได้
เออเด้ทางเขาน่ะต่อ้
โอ
ทางกันในช่องแถวนี่ลงไป
โอ้ แต่เอาลงไปชุดหัวพู แถวในหัวน่ะก็ยังแม่นอยู่
เออ เออในหัวผู้แล้วลงหอนผู้บักไก่ผู้แล้ว
เออ
เฮ็ดหัวงัวนะ
อืม โอ้
โอ้ยสงสาร
ถุงสัมภาระเพิ่นอันนี้ กบก็ได้พี่น้องเอ้ย
ทั้งครบทั้งเขียนด้วยกัน
ได้ทั้งกบทั้งเขียด
เงินเขา
ได้ทั้งเงินเพิ่นว่าโอ้ คักอะไร
เออเนี่ยคนนี้
ให้ใหญ่เขาเจ้าบ่ย่านเนาะ ย่านแต่ให้น้อย ขี้งอโง่
แม่นี่ละ
ให้ยาวให้เดียวว่าให้ลุ่มนะ ยาวพุ่นเลยบ่เรื่องมีขันเยอะ
นี่ท่านนี่ล่ะ
อืม เออขันเต เออ โอ้แมงมันแลนนี้เบิดพี่น้องเอ้ย
มีคนเดียวมาได้แล้ว
เออบ่คือไปได้แล้ว
เฮียนำแหละ
อืม
ชมมันสบายเลยเนาะ
ก็แม่นนั่นแหละ คนเฮาก็ละเอียดอยู่แต่ว่ามันหัก หลายขั้นตอนได้
เออ
ทั้งได้มัดทั้งได้จ้างเขาเจ้าพาด
มาดิ
หลายขั้นตอน
เสียอะไรแล้วจ้ะ
อ่า
เขาจ้างมาเบิดจะได้
แมน จ้างมัดน่ะก็เบิดหลายพันแล้ว
โอ้ย กันหลังจ้าง ตัวแรกว่าดู
อ่า เฮ้ยพอพึ่งงูฮุบให้งัวว่านะ
แข่งว่า
เออโอ้ยมันเคี้ยวเนี่ยมันกินอยู่ดอก โอ้ยเฮาก็บ่ได้เอารถมาแก่เนาะ
บ่เอาเฮ้ย
โอ้ยเสียดายเด้
บ่เอาเฮ้ย เอาซาเล้งนะ
อ่ะ โอ้ยเสียดายเด้แม่พึ่งเอ้ย
เมื่อเอาเพื่อเขาสิแล้ว
อืม
มาจะแต่งค่ายไหมอีก
ฮุบใส่ซาเล้งเนาะ
เออ
โอ้ยคักปานยังเลยนี่
ไปรถใหญ่นะไม่ได้
ช้ำสิกินแล้วเนี่ย โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องบอกไป เบิดสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้สบายดี